มีคนอยากเล่นเกมนี้แบบไม่โปรนะ คือผมก็เล่นอยู่นะ แต่มันก็เหมือนไก่นะครับ ไก่ที่เดินโง่ๆแล้วเดินไปตายนะ แล้วตัดไปตอนที่ผมก็จะพาไปโหลดกันเลย ก่อนอื่น โทรศัพท์ทุกเครื่องต้องมีก็ต้อง <laughs> ก็คือ นี่เจ้านี่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา พอเรากดเข้าไป กดตรงนี้นี่ แล้วก็พิมพ์ Mini Militia เราก็จะเห็น ผมก็จะไม่ต้องแปะลิงก์นะครับ ก็ต้องดูอยู่แล้วนะว่าเกมนี้มันมาจากไหน ก็ต้องกดเข้าไปนะครับ ก็คือผมได้โหลดเกมนี้ไปแล้วนะ แบบไม่โปร แล้วก็จะมารีวิวแอปนะครับ ผมให้ 5 ดาวสำหรับแอปนี้ เดี๋ยวเรามาดูคนอื่นๆกันเลยนะ มาคิดยังไง คือผมจะไม่อ่านนะครับ นี่นะ เพราะภาษานี่มันทำให้คันหูนะครับ นี่ ทุกคนเข้ามาก็จะเห็นแบบผมเลยนะ ไม่สนุกมันก็อย่าเล่นดิเราก็จะไปเลือก1ดาวกันเลยนะครับ โอ้โห อันนี้เนี่ยของจริง พอหอมปากหอมคอกันแล้วเราก็จะไปรีวิวกันเลยนะครับ เฮ้ย อยู่ไหนวะ ตัดแป๊บ เมื่อทุกคนโหลดเสร็จนะ มันก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ ถ้าอยากให้มีเหี้ยนะครับ เราต้องกดที่ตรงนี้นะ แล้วก็มากดตรงที่เฟซนะครับสำหรับใครไม่อยากล็อกอินเฟซก็กดเล่นๆไปเถอะนะ นี่ด่านแรกครับ ผมก็จะไปโซโง่นะครับ ผมว่าผมล็อกอินดีกว่านะ เพราะไอ้พวกด่านพวกนี้มันไม่ปลดล็อกนะครับ รอก่อนอีก 3 ล้านปีไป เอาล่ะ เมื่อคุณล็อกอินเสร็จนะครับ คุณก็ต้อง <laughs> คุณก็สามารถ นี่ เล่นด่านนี้ได้นะครับ เพราะผมเล่นผ่านไปหมดแล้วนะ ก่อนอื่นผมต้องเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลบการเป็นชื่อผมก็เสร็จเรียบร้อยนะทำไมผมต้องตั้งชื่อแบบนี้นะเลยเพราะเราไม่ได้โปรนะครับ เราก็จะเข้าไปเดินโง่ๆให้ถูกยิงตายนะครับ เอาละนะ โอ้โห ตัดแป๊บ ตัดแป๊บ เราก็จะมาเลือกด่านที่เราจะเล่นนะครับ คือผมชอบด่านนี้สุดนะ ก็คือว่าจะได้เล่นปืนแบบว่ายิงนัดเดียวตายนะครับ ไม่ใช่สิ สองนัดนะมั้ง ด่านนี้ก็จะวัดใจกันไปเลยนะครับ เอานะครับ การที่เราเล่นแบบไม่โปรก็เหมือนไก่ดีๆ นี่เองนะครับ นี่ นัดแรกก็ยิงลมนะครับ โอ้โห มันโปรหรือเปล่าวะ ผมต้องใช้สมาธิครับ โอ้โห โอ้โห โดนเกิน เหี้ย โง่ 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 โอ้โห ผมนี่นะโง่ ดื่ม ว่าเนี่ยมันต้องโปร ไอ้นี่มันเชื่อไม่ได้ดิ โอ้โห อยู่ๆ ก็ตายเอง โอ้โห ปืนกูยัดแม็กช้าจัง แตก มันได้สี่นะ ผมได้สอง กระจอกแท้ กระจอกสัสๆ เลยครับ ที่เราไม่ได้เล่นโปรนะ ก็ผมก็ติดโปร นี่ โอ้โห โดนเถอะนะ เอ้า ไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะ ตัดแป๊บ ว่าแล้วมันต้องโปรไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เวร